สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ ช่องคู่ตุ้ยบ้านนาครับผม เมื่อนี้นะครับ สิพาหาอยู่หากินคือเก่านะครับ เมื่อนี้สิพาดักกุ้งนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ อ่าพาดักปลาซิวไปแล้วนะครับ ผู้ใดมักหาอยู่หากินนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ อ่ากดติดตามเอาไว้นะครับ กดการแจ้งเตือนไว้นะครับ เดี๋ยวสิพาหาอยู่หากินนะครับอ่ะดักกุ้งกันต่อครับพี่น้อง เริ่มจากอันดับแรก เราต้องมี หัวอาหารปลาดุก นะครับ อันนี้มุ้งซื้อมาครับ มุ้งมุ้งสำหรับ ดักกุ้งนะครับ แล้วก็มีตาข่ายสำหรับรองเหยื่อนะครับ ถ้าเกิดให้ดีนะครับ เป็นมุ้งเก่ามุ้งขาดก็ได้นะครับ เอามาห่อนะครับ เอามาห่อนะครับกำ กำเงี้ยนะครับ อาหารปลาดุกนะครับ เอามาใส่ นะครับ ใส่มุ้งหรือว่าตาข่าย อันเก่าของมันก็ได้นะครับ แล้วก็ ใส่ยางวงครับมัดนะครับ มัดขอดลงไปเลยนะครับ ขอดลงไปครับ ครับผม เสร็จแล้วเขาก็เอายัดเข้าไปในนี้ ครับน้ำเต็มทุ่งเต็มท่าครับพี่น้อง เต็มทุ่งเต็มท่าหาอยู่หากินนะครับมันมัน เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเข้าไปใส่น้ำกันเลยครับผมเดี๋ยวเจอกันครับวันนี้นะครับได้เวลาใส่นะครับ การใส่กับว่ายากครับพี่น้องน้ำก้นมาครับสีผ้าใส่ นี่ครับ ใส่กุ้งเนาะ ใส่น้ำน้าเจ้าของนี่นะ ครับ วิธีการนะครับ ลงไปเลยครับตามมาครับ เรียบร้อยหนึ่งหลัง นะครับ แล้วก็ใส่ไปอีกหนึ่งหลัง แค่เนี่ยครับ แล้วอีก หนึ่งชั่วโมงมาเจอกันครับได้เวลาชมผลงานครับ มายามกุ้งครับ ที่จริงก็ว่าจำเป็นต้องมาเล่นน้ำขึ้นอย่างผมก็ได้ครับ <laughs> เอาใส่ไปขอบๆเอา ผลงานเป็นยังไงบ้าง โอ้โห นี่ครับนี่ตัวนี้ครับพี่น้อง ถือว่าประสบความสำเร็จครับมานครับมานมาน มีปูพร้อม อีปู แล้วก็กุ้งและปลาซิวนะครับ ครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ